สวัสดีครับผมช่างยูรถไถหน่อยคือเก่านะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาส่งรถให้ลูกค้าด้วยครับ ครับ
เดินหน้าเนี่ยครับ
ผัดเดินหน้าใส่เกียร์หนึ่งครับ ใส่เกียร์หนึ่งเลยครับ
ตัวไหนครับเกียร์หนึ่ง
เนี่ยครับตัวนี้ ครับพักมาเกียร์หนึ่งครับ เออครับแมนครับ
โอ้จังสิ
แมนครับ
ตัวนี้คือถอย
ครับถอยครับ ครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าเพื่อน กระทั่งทดสอบเบิ่งนะครับผม ไปแล้วครับ นะครับกับ บอกการใช้งานของลูกค้าเนาะครับเนาะ ก็ต้องซ้อมกันโดนเติบแล้วเนาะครับเนาะ ครับต้องซ้อมกันเนี่ยจักหน่อย
บ่เป็นดอกไอ้เจ้าสาธิตให้เบิ่งก่อน
<laughs> ต้องซ้อมกันเนี่ยจักหน่อย
เจ้าสาธิตให้เบิ่งก่อนบ่เป็นดอก
ก็สั่นเดี๋ยวผมสาธิตเนาะ มามือกล้องมาเบิ่ง คลองมาเดี๋ยวให้สร้างคลองประเทศซะก่อน ต้องซ้อมกันโดนเติบแล้วครับปัดที่นี้ <laughs> ก็ว่า ได้ของเหรียญใหม่นะครับเนาะ พูดไปกลับไปถุยวางพุ่นมาสั่นพอว่า แน่ว่าไปถุยวางพุ่นยังวะ อัน ตั้งอันมันสายพานใหม่เนาะครับมันอยากจับอยากเหนียวเนี่ยจักหน่อยเด้
นี่ถอยหนีครับถือไป
โอ้ยเนาะสร้างคลองนี่เนาะ
เอาเลย
นั่นทับบักเขียวๆนั่นถมนั่น
บ่ลาบ่ลากินที่ข้าวพ่อ